สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ทางช่องของเราก็พาท่านผู้ชม มาชม นะครับ สัตว์ร่วมโลกของพวกเรา นะครับ ก็มีอยู่หลายสิ่งหลายอย่างครับอันนั้นก็เข้าไปอยู่ใน หลอดไฟเลยครับเข้าไปหลับไปนอนเข้าไปตายก็ไม่รู้นะ เนี่ยครับสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ไฟเราไม่สว่างนะครับ ดังนั้นก็จะต้องจัดการ นะครับ อ่าคือการเก็บออกนะครับ หลอดไฟก็จะได้สว่างครับ อ่า แล้วก็ ด้อมมองมอง หาเพื่อนร่วมโลกของเราอีกสัก ชนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ อ่า ชัดไหมครับท่านผู้ชมนะนี่ก็คือจิ้งจก ภาษาอีสานก็คือขี้เกียจ นะครับญาติของขี้กระป๋อม นะครับ โอ้ครับผม มาดูหลอดไฟที่มันไม่สว่างนะครับมีสาเหตุ เพราะว่ามีแมลง นะครับบินไปบินมาก็หลุดเข้าไปอยู่ในหลอดไฟ ครับ คราวนี้ก็มีพระเอกของเราอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะโน่นโน่นนะครับ ตกใจหมดเลยนะฮะ ดีว่าไม่ใช่งู นะครับ ดูพระเอกใหญ่ของเรานะครับ นะถ้าเป็น คนขวัญหนีดีฝ่อก็คงจะวิ่งกันเตลิดเปิดเปิงไปแล้วครับท่านผู้ชม นะ นี่ก็ต้องระวัง นะครับ นะ คางคกครับภาษาอีสานเรียกว่าขี่คันคาก นะ บางจังหวัดทางภาคอีสานโดยเฉพาะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ท่านทราบข่าวว่าสร้าง อืมคางคกตัวเบ้อเริ่มเลย นะครับ บางจังหวัด อ่าสร้างเต่าครับ เต่างอย แต่ว่าอันนี้ขี่คันคากงอย ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ ไม่รู้คิดดีคิดงามอย่างไรสงสัยคงได้กลิ่นนะมั้ง นะครับ กลิ่นที่มันมาติดติดมากับรองเท้าเลยติดอกติดใจก็เลยมาขอเฝ้าซะเลย ครับ ครับก็ขอเตือนไปถึงท่านที่ตกอกตกใจกลัว อ่าคางคกนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ระแวดระวังนะครับอย่าตกอกตกใจมากจนเกินไปตั้งสติให้มั่น ตั้งสติให้ดีครับ สติดีจะมีสตังสติหังสตังไม่มี นะครับ ทางช่องของเราก็ขอนำรูปคางคกตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับมา เตือนภัยว่า จะใส่รองเท้าอะไรทุกครั้งก็โปรดให้ระแวดระวังให้ดี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชม พบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ